นี่ซื้อไอติมกะทิมาโอ้โหน่ากินมากอะลืมไปว่าแบบแม่งช่วงโควิดป้าไม่ยอมใช้ถุงมืออะแม่งอยากกินโคลนมากกูต้องมานั่งกินแต่ ไอติมกะทิเนี่ย อืม แต่เดี๋ยวมีวิธีที่เราจะกินโคลนได้โดยการที่ไม่ติดโควิดผมจะมาสอนเพื่อนๆครับ
ว้าว น่าทานจังเลยอ่ะ
อยากกินกล้วยมากแต่กินไม่ได้เพราะว่าป้าไม่ใช้ถุงมือ
โธ่ป้า
วิธีการกินนะครับผมถ้าเราอยากกินกล้วยจริงๆเราจะชู่มาเช็ดก่อน ให้เราบีบเจลแอลกอฮอล์นะครับผมล้างไปครับล้างไป อ่านี่ถูกกล้วยครับ
Oh my god.
ถูกกล้วยให้เกลี้ยง ให้สะอาดขั้นตอนต่อไปนะครับ เปิดกระจกครับ ทิ้งทิ้งทิ้งนี่เฮียรออะไร <laughs> ใครจะบ้ากินแอลกอฮอล์บ้าเหรอเดี๋ยวกูลงไปเก็บก่อนเดี๋ยวกูโดนทัวร์ลงนะลงไปเก็บกลวยก่อนกินไม่ได้นะฮะป้าต้องคนมีถุงมือนะฮะในการขายไอติมรถเข็นเนี่ยคือตอนแรกผมก็ลืมต้องทิ้งแหละนะกินแต่ไอติมพอป้าขอโทษทีม ใส่ถุงมือด้วยนะป้านะ